ครับสวัสดีครับผม วันนี้อยู่เกม The Sims 4 นะผมไม่มีภาคอะไรนะผมวันนี้จะมาเล่นภาคหมอปางแล้วกันนะฮะ เฮ้ยหมอปางก็เป็นผีไปแล้วนะผมเอาละ วันนี้หมอปางจะไปขยุ่มผีแล้วกันนะผมนะไปปราบผีกันวันนี้ว่างๆวันนี้ป้าก็อยู่ครับผมป้าวันนี้ป้าใส่ชุดกีเพานะครับผมป้ารัตนัยครับผมป้าจะลงโทษเธอนะฮะเธอก็ยังอยู่นะครับผม คิดถึงป้ากับหมอปางจริงๆเลยนะเนี่ยนานทีจะกลับมานะครับผมซีรีส์นี้แต่คงน่าจะเป็นซีรีส์พิเศษ แต่ตอนนี้ยังไม่ว่างเท่าไหร่ขออนุญาต ไปปราบผีนะครับ ลองสร้างวงสื่อวิญญาณก็แล้วกันนะครับฮะปลุกผี จงมา จงมา จงมาเจ้าผีน้อยกูก็ผีนี่หว่าจงมาณบัดเดี๋ยวนี้ หวนคืนสู่บนพื้นแผ่นดิน สยามนั่นผีหรือใครอยู่ก็มุดโปงเข้าไปโอ้ผีจริงด้วยเป็นผีซูรานี่โคเบิร์ตโอ้โห หลอกมาหลอนตรงนี้ก็เลยเนี่ยเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยซูรานี่นั่นไม่ใช่ที่ที่เธอควรยุ่ง นี่มันบ้านของฉันเอามันสิงเอาสิงมันเลยไม่น่าปลุกไปเลยปลุกมาทำไมเนี่ยปลุกมามันทำพังหมดเลยไม่เป็นไรเราเองก็เป็นผีเหมือนกันเราสามารถซ่อมแซมได้ แล้วเราเป็นอะไรเอาดาวตกใส่ ดาวตกใส่หมอปางแต่หมอปางไม่ตายเพราะหมอปางตายแล้วไม่เกรงใจหมอปางเลย อิซูรานี่ก็ล่อห้องน้ำกูพังหมดเลยนะครับ เปิดใช้โหมดฮีโร่โหมดฮีโร่จะทำให้ซิมผู้กล้าได้พบกับความท้าทายมากขึ้นสถานที่ในบ้านผีสิงจะย่ำแย่ลงอย่างรวดเร็วได้รับแต้มรางวัลแรกเพื่อเป็น2เท่าโหมดฮีโร่ฉันพร้อมแล้ว มาแล้วผีร้ายน้องอุ่นใจ โอ้โหคราวนี้มาเป็นอุ่นใจสีน้ำเงินนะครับ มาแล้วมันโผล่มาแล้วอุ่นใจอยู่นี่นี่ลูก แกไม่รอดแน่ แต่เราต้องทำอะไรกับน้องก่อนดีนะ พยายามสื่อสารกับน้องก่อนแล้วกันผีกับผีนะครับผมนี่น้องอุ่นใจครับผมคุ้นไหมยังคุ้นเลย มาเราต้องขับไล่มันออกไปครับผมนี่คือบ้านของเรา เจ้าผีร้าย ผีหลอกวิญญาณหลอนออกไปเดี๋ยวนี้นี่บ้านของฉันฉันไม่ออกถ้าฉันออกแล้วจะเอาอะไรกินเดี๋ยวฉันทำบุญสุกุศลไปให้โอเคไหมฮะเอาเปล่าอย่าไปรดน้ำให้คืนนี้หรือพรุ่งนี้เช้าก็ได้นี่พูดมากนะพูดแล้วก็เอามาให้ฉันเลยดีกว่านะสงสัยสื่อสารไม่ได้ต้องเซ่นไหว้สินะงั้นฉันจะให้น้ำยาเติมความต้องการกับแก เอาละนี่ฉันมีอะไรจะให้มันคืออะไรงั้นเหรอมันคือน้ำยาแสนพิเศษมันคือน้ำอมฤตกินแล้วจะสดชื่นมากเลยนะรับไปสิ ไม่เอาอ่ะห่วยแตกเฮ้ยทำไมพูดอย่างนั้น ไอ้ผีร้าย อย่าให้ฉันปราบแกได้นะอีนี่แค่สื่อสารได้อย่างเดียวนะเนี่ยกับเซ่นไหว้อีดื้อจริงๆอ่ะอันที่สองพอไหม ก็ได้อะถือว่าฉันให้นี่ของตอบแทนโอ้ขอบใจได้ของตอบแทนด้วยเสร็จไปหนึ่งตัวมาอย่ามาหลอกมาหลอกอีกนะเจ้าอุ่นใจมีอีกไหมดูซิแถวบ้านหลอนมากเลยจนแบบว่า เครื่องครัวเราพังอีกแล้วนะผม เราเป็นอะไรอะหวาดกลัวผีบุกรุก เฮ้ยมาจนได้ตัวปลุกผีแก อย่างนี้ต้องทักทายแบบมีเสน่ห์เขาเรียกว่าต้องตีฉิงเข้าไว้สร้างความรักให้แก่กันเอาละต้องจีบผีตัวนี้ซะหน่อยละเธอชอบฉันไหมฉันก็เป็นผีนะ สนใจไหมถ้าสาวน้อยสาวสวย ชมเชยอย่างนี้ต้องจีบผีไปไง ในเมื่อปราบเธอไว้ได้ก็ใช้จีบเธอซะนี่ใช้ความรักจีบเธอซะ เธอจะชอบฉันไหมไม่ชอบเหรอ ฉันออกจะหน้าตาดีนะให้ของขวัญโรแมนติกด้วยนี่ให้อะไรดีให้น้ำยาตามความต้องการแล้วกัน วิเหมือนจะคุยดีๆด้วยไม่ได้ทำไงดีคริสตี้ ฉันคิดว่าต้องพยายามเข้าอีกนิดนึงนะพยายามจนฉันจะเบื่อจากยายนี่แล้วเนี่ยอุตส่าห์แบบจีบแล้วจีบอีกกันเนี่ยมันไม่เอาอ่ะทำไมกันฉันออกจะหล่ออันนี้ของขวัญสำหรับความรักของฉันกับเธอ ชอบไหมต้องชอบแหละ ไปไง เอาความรักเข้าสู้ไม่ชอบหรอตัวเธอเอ้ามันไม่ชอบฉันน่ะไอตัวเนี้ยทำไงดีอ่ะขับไล่มันได้ไหมอ่ะฉันคิดว่านั่นจะมีอีกวิธีหนึ่งนะลองไปเชิญผีหลอกวิญญาณหลอนมาสิฮะผีหลอกวิญญาณหลอนเหรอโอ้ขอบคุณมากเลยเดี๋ยวฉันไปปลุกแป๊บหนึ่งเอาล่ะหน้าผีช่วยผมด้วยผีร้ายวิญญาณหลอนจงมา หมอผีรับมือไม่ไหวแล้ว มาแล้วฮะน้าผีมาแล้วค่ะแต่นี่เป็นป้าผีค่ะที่รักฝากจัดการด้วยนะจ๊ะได้แล้วค่ะฝากด้วยนะตัวเธอ ป้าผีมาแล้วค่ะแกมึงอาจมากที่มาทำร้ายคุณผัวของฉันโดนซะ วิแกจะเอากับฉันนั่นเหรอ ก็จัดมาสิอีเอาเราตีกันละนั่นแหละ ป้าผีจัดการมาเลยป้าผี วิญญาณร้ายผีหลอกผีหลอกวิญญาณร้ายกำจัดมันซะ แกหนีไม่รอดแน่ฉันต้องตามหลอกหลอนแก เรียบร้อยกลับไปซะ กลับไปที่ที่แกมาซะกลับไปยมโลกเดี๋ยวนี้เลยขอบคุณมากเลย นะโอฮิด้า ป้าผีของฉันนี่มันเดินกลับไปละ กลับไปเลยนะ อย่าได้กลับมาอีกนะเช้าแล้วนะ <laughs> อ้าวโอเค ทุกอย่างเราก็ปลอดภัยแล้วครับผมทุกคน ก็เป็นอีกคืนหนึ่งนะครับผมที่เราปลอดภัยกันอีกครั้งสำหรับหมอปางวิญญาณร้ายวิญญาณหลอนฉันจะตามหลอกหลอนแกนะครับผมวันนี้ไปก่อนแล้วนะจ๊ะ See you เจอกันใหม่นะซีรีส์หน้าบาย
สวัสดีนั่นตัวอะไร
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน